พระคุณเจ้าเจ้าค่ะ ค่ะ กราบคุณครูอาจารย์แล้วก็ท่านประธานด้วยนะเจ้าค่ะค่ะแล้วก็อนุโมทนากับลูกชีอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสอันประเสริฐวัยของลูกชีอยู่ในวัยอายุเท่าไหร่แล้วเจ้าคะต่ำสุด10 ขวบใช่ไหมเจ้าค่ะวัยของคนยุคนี้นะเจ้าค่ะมันมีอายุประมาณ75 ปีลองสังเกตดูว่าเราอยู่ในวัยไหนและอยู่ในวัยที่เป็นอย่างไรโยมยายนั้นเนี่ยคือใครนะคะโยมยายชื่อโยมยาย Preeya silagul ค่ะค่ะยายนั้น เกิดที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ มาเรียนที่ ที่กรุงเทพในช่วงของ มหาวิทยาลัยนะคะเรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นเดียวกับสมเด็จพระเทพ นะคะแล้วก็ เมื่อเรียนจบก็มาสอนที่จุฬาก็อยู่ติดกับโรงเรียนเตรียมเนื่องจากว่ายายได้ทุนการเล่าเรียนจากที่โรงเรียนเตรียมอุดมจึงมาสอนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วก็โรงเรียนนั้นก็มีแค่ม.4 5 6 ใช่ไหมคะมีนักเรียนแค่ 6,000 กว่าคนเท่านั้นเองมี3 ม.ค่ะรู้จักไหมใครรู้จักโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาบ้างยกมือ ท่านเดียว เอ๊ะทำไมท่านเนนรู้จักเยอะกว่า นะเมื่อวันก่อนนั้นท่านเนน124กับ123ท่านบ้างก็บอกว่า123ท่านรู้จักโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วยแล้วท่านก็บอกว่าอยากเรียนเพราะโยมยายถามว่าอยากจะไปเรียนไหม ท่านก็บอกว่าอยากเรียนแต่ต้องสอบแข่งกันเข้าไปนะเจ้าค่ะทั่วประเทศไทย รับปีหนึ่งประมาณ400นะคะก็ประมาณนั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนนี้ก็สอบกันปีหนึ่งที่มาแข่ง 15,000 นะคะประมาณ 15,000 แล้วก็รับแค่นั้นแหละ นะเจ้าค่ะเอ๊ะท่านเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ ยายต้องใช้คำว่าเจ้าค่ะกับท่านด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ ใช้ธรรมดาได้หรือเปล่า ค่ะ ในการสอบแข่งขันนั้นเนี่ยนะเจ้าค่ะก็เป็นอันว่านักเรียนที่เข้ามาก็ม.4 ม.5 ม.6 นะคะสมัยก่อนก็ม.5 ม.6 ม.5 ม.6 มี2ชั้นแต่ยุคหลังนี้มีม.4 ม.5 ม.6 จบม.3 ปุ๊บมาสอบแข่งกันนั่นเองนะคะค่ะหลังจากโยมยายมาสอนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเข้ามาใหม่ๆนะเจ้าค่ะก็ตัดผมส่งนักเรียนนะคะส่งนักเรียน แบบเนี้ยนะเจ้าค่ะจบมาก็ จากรั้วจุฬาก็อยู่ติดกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเลยยายก็เดินเข้าไป เอ๊ะ นักเรียนเขาไหว้เรา ก็ระลึกขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วเรามีความดีอะไรบ้างทำไมบุคคลอื่นเขาถึงไหว้เรา ก็ระลึกขึ้นมา ยายก็ ก่อนนั้นเนี่ยยายไปเรียนกับสมเด็จพระญาณสังวรนะคะเป็นสมเด็จพระสังฆราชแต่เป็นในตอนหลังยายไปเรียนธรรมะกับท่าน ยายก็มาน้อมระลึกเอ๊ะเรามีความดีอะไร ก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าเราก็สวดมนต์ไหว้พระนะตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก่อนมาแต่เรายังไม่ได้สมาทานศีล ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยยายก็ระลึกว่าเขาไหว้เราเนี่ยเราต้องมีคุณความดีสิแล้วความดีเหล่านั้นจะเกื้อกูลต่อความดีของบุคคลที่ไหว้เราไม่ใช่เราไม่มีคุณความดีอะไรเลยแล้วเราก็ให้เขาไหว้ มันก็เหมือนไหว้กับหัวหลักหัวต่อซึ่งประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่ไหว้เรานั้นเนี่ยใช่ขณะที่อ่อนน้อมถ่อมตน